เมื่อดาวศุกร์โคจรถอยหลังร่วมกับดาวพระราหูอยู่ในราศีมีนชาวราศีมกรโดนอะไรบ้าง ดาวคู่ครองของชาวราศีมกรเนี่ยเป็นดาวจันทร์นะครับ ส่วนดาวศุกร์ที่มันไปถอยหลังอยู่ร่วมกับดาวพระราหู แล้วก็ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับไปโคจรอยู่ในภพที่3ภพที่3ของชาวราศีมกรภพที่3หรือว่า house ที่3เนี่ยก็คือภพสหัชชะนะครับเนี่ยหมายถึงการเดินทางไปเจอเพื่อนการคุยกับเพื่อนการเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทหรือพี่น้องที่คลานตามกันมา จะเกิดเรื่องกระทบทั้งหมด3เรื่องคือ1คุณอาจจะ ปิ๊งปังกับใครได้ ในการจีบกันผ่านแชท <laughs> ผ่านแชทเพราะว่าภพที่3เนี่ย house ที่3การสหัชชะเนี่ยมันหมายถึงการสื่อสารโซเชียลมีเดียเพื่อนบ้านพี่น้องอะไรเงี้ยนะครับอาจจะมีแชทที่แบบว่าคุยจีบกันเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีมกร แต่ก็ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีมกรระวังจะคลั่งรักกับ การคุยกันผ่านทางแชทนะครับ เรื่องที่2อันนี้ต้องกังวลนะครับเรื่องคำพูด เพราะว่าสหัชชะมันหมายถึงการสื่อสารการพูด นะครับแล้วเมื่อดาวราหูมันมาอยู่ในภพสหัชชะคือคำพูดเนี่ยมันจะทำให้เราพูดไม่ตรงกับใจ สื่อสารอย่างนึงเขาเข้าใจอย่างนึง บอกว่าผมรักคุณมากนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมเขาไปตีความว่า คุณไม่ได้รักฉันคุณไม่พร้อมที่จะมีฉันในชีวิตอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นได้ พิมพ์ไปแล้วเขาเข้าใจว่าคุณใช้น้ำเสียงแบบนี้คุยแต่จริงๆแล้วคุณอาจจะใช้น้ำเสียงอีกแบบนึงอะ <coughs> ถ้าเป็นไปได้ก็ โทรก็ได้มั้งไม่ต้องแชทหรอกนะถ้าจริงจังอะนะครับ เรื่องที่3ก็คือมีเกณฑ์จะได้เจอคนรักหรือความรักผ่านการเดินทางระยะสั้น เช่นไปซื้อกาแฟไปซื้อข้าวหรือกรณีที่ว่ามีอบรมในที่ทำงานมีสัมมนามีอะไรเงี้ยคุณอาจ จะได้เจอใครในนั้น นะครับเพราะว่าสหัชชะมันคือการติดต่อสื่อสารกับคนภายนอกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงบริวารอะไรเมื่อดาวความรักกับดาวราหูมันไปกองอยู่ในภพสหัชชะคุณก็ต้องระวัง เพราะว่าอาจจะถูกหลอกด้วย <laughs> นะครับอาจจะถูกหลอกทางแชทอะไรเงี้ยคือจังหวะมันไม่ดีหรอกถ้าจะให้ดีถ้าเกิดว่าคุณคุยแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้ใช่จริงๆว่ะเอาคนนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยคุณก็จะต้อง ใช้คำพูดของหมอนกฮูกคืออยู่ในสายตากันไปก่อนอย่าเพิ่งรีบว่าเราคบกันไหมครับ ผมรู้สึกดีกับคุณมากเลยงั้นเราคบกันไหมอะไรเงี้ยไม่ได้นะคือต้องดึงเชงกันไปก่อนอย่าให้หลุดจากสายตากันไป นะครับ